สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะต้มถั่วเขียวนะคะ รับประทานนะคะ นี่ค่ะ ซื้อมา แล้วก็สงสัยเป็นของไชนีสเนาะ แพ็กเกจแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็ล้างน้ำนะคะ สองน้ำนะคะ แช่ไว้นะคะ หกชั่วโมงเดี๋ยวมาต้มค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็กำลังต้มนะคะ ก่อนที่จะต้มเราก็เทน้ำที่แช่ไว้นะคะ ออกไปก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ค่ะ ก็ใส่น้ำไปไม่ต้องเยอะมากเนาะ ค่ะ เราจะใส่ขิงด้วยนะคะ ขิงฝานเป็นแว่นๆเนาะ นี่ใส่ลงไปนะคะ ก็เป็นต้มถั่วเขียวน้ำขิงนะคะ ค่ะ ปกติแล้วที่เขาต้มขายนะคะ ก็จะใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะ ตามปริมาณที่ต้องการเลยนะคะ แต่วันนี้ต้มเพื่อสุขภาพนะคะ เราไม่ใส่อะไร ใส่แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เขาสุกนะคะ ทุกคนคะ ต้มถั่วเขียวของเราก็สุกแล้วนะคะ ค่ะ เขาก็บานออกมาแบบนี้เนาะ ค่ะ เราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ก็คือสามารถรับประทานได้ทั้งขิงนะคะ รวมถึงน้ำที่เขาออกมาแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นต้มถั่วเขียว น้ำขิง แบบสมุนไพรเนาะ เพื่อสุขภาพนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้มขายนะคะ ก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยก็ได้นะคะ ใส่ใบเตย น้ำตาลทรายแดง ไม่มีก็น้ำตาลทรายขาวก็ได้ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ลองชิมรสชาติตามใจคนทำเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเราก็เดี๋ยวน้ำใส่ ตักเสิร์ฟเนาะ โอเค ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมค่ะ ขออนุญาตไปทานต้มถั่วเขียวน้ำขิงก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นก่อนนะ โอเค ขอบคุณค่ะ วันหน้า จะทำเมนูใหม่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ โชคดีค่ะ บาย